ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกำแพงและซุ้มประตูวัดทอดณวัดกระชงคารามตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยวันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองเวลา สิบหกนาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน วันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาพิธีทอดกฐินสามัคคีถวายภัตตาหารเพลและรับประทานอาหารร่วมกันมีโรงทานอาหารเครื่องดื่มไว้ต้อนรับตลอดงานท่านสามารถร่วมบุญออนไลน์โดยโอนเงินได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาสุโขทัย เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หก ห้า สาม สาม เจ็ด ชื่อบัญชี วัดกระชงคาราม ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระจักรพันธ์ พันธุปัญโยผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดกระชงคารามโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด สอง แปด อย่าลืม
อย่าลืม
ร่วมงานทอดกฐินสามัคคีณวัดกระชงคารามตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย
ในวันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่าลืมร่วมบุญกันให้ได้นะครับ
อย่าลืมร่วมบุญกันให้ได้
ขบวนเขาแห่มีทั้งคนแก่คนหนุ่มคนสาวดนตรีสีเป่ากระถินวัดเราปีนี้สนุกนักหนาดูเขามากันมากดี